อัศจรรย์ใจโอ ข้าวสารอยู่ในโอ ยังงอคอขึ้นตอดไก่ ไม้ไผ่อยู่กอ ย่อคอขึ้นตอดช้าง ปลาย่างอยู่หิ้ง สะย้านเต้นคุบแมว แมวเสียใจแถหัวไปบวช หนูซิงตาสวด เป็นแม่ออกค่ำ หุงข้าวส่งจังหันแท้แล้ว แท้แล้ว สำบายดีครับ มิตรแกนแฟนที่ฮับเบิ่งฮับชมสู่คู่สู่คน พี่ป้าน้าสาว พ่อปู่แม่ย่า ผู้แสบผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้ว เด็กหนุ่มวัยคะนอง รวมไปฮอดผู้กำลังกวยอู้ลูกต้นหล้านต้นหล้าน ผู้ได้ลูกใหม่ก็สำบายดีสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ ทักทายสวัสดีไปเบิด เอาโลดนะครับ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือ เกี่ยวตากแดดไว้นะครับ นี่ก็คือข้าวลี ก็สิทำการมัดช่วงบ่ายของมื้อนี้ล่ะครับพี่น้อง มัดไว้แล้วก็สิเก็บไปไว้ยุ้งไว้ฉาง ก็คือหม่องที่ตระเตรียมไว้ มุงหลังคาไว้ เก็บไว้ เพื่อบ่ให้หมอกตกใส่นะครับ นี่ก็เมื่อคืนนี่ก็น้ำหมอกหลายหลายครับ นี่สังเกตเบิ่งโลดครับ ซุ่ม ก็สิช่วงบ่ายครับ ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ก็สิทำการมัดไว้ แล้วก็สิขน เพราะว่ายังเหลืออยู่ข้าวเจ้าอยู่ 3 ไฮ่ที่ยังบ่แล้ว ข้าวเหนียวแล้วเบิดแล้วครับ ข้าวเหนียวก็มีสองข้าวครับ คือข้าวลีแล้วก็ข้าวเขี้ยวงู ซึ่งก็เป็นข้าวกลาง พุ้นละพี่น้อง อาดลาดไปฮอด เลยโพนน้อยไปพุ้นละ แปะๆ กอไผ่พุ้นละครับ นาก็บ่หลาย นาน้อยๆ พอได้เฮ็ดกิน ก็เลยเกี่ยวเองพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าไปงานเลี้ยง ช่วงบ่ายมาก็มาเกี่ยว ไคแน่แต่ข้าวตั้งต้นดีบ่ล้มครับ ข้าวลีนี่ต้นบ่ใหญ่บ่สูงเกินไป ลมพัดแน่ก็บ่ล้ม มันก็เลยเกี่ยวได้เร็ว เกี่ยวง่ายว่าเถาะไป เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวครับ ช่วงเช้าก็สิน้ำหมอกก็หลายหลาย นี่แหละครับพี่น้อง ชีวิตคนอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อยู่ตามฮั้วไฮ่นาสวน การวางข้าวก็สิวางในไฮ่นาก็มีครับ วางตามคันแทนานี่ก็มี ตามแต่ความเหมาะสม ว่าเถาะไป ส่วนใหญ่ก็สิเริ่มเกี่ยวกันหลายแล้วครับ สังเกตเบิ่งนี่ครับพี่น้อง แปนจ่างป่างออก แปนจ่างป่างออก ยามดำนาก็สิดำเข้า ดำเข้า ฮุบเข้า ฮุบเข้า ยามนี้ก็สิแปนออก แปนออกนะ ด้านนี้ก็สิเป็นสวนบัวใจสัมมาชีพ หรือคลองไส้ไก่นะครับพี่น้อง อันนี้เน้นไปทางปลูกไม้กินหมากกินผลเป็นส่วนใหญ่ กินดอกกินใบก็มีครับ นี่แหละครับ เหลืออยู่สามไฮ่ บ่ทันได้เกี่ยว เป็นข้าวเจ้า ข้าวมะลิ นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวเจ้าอยู่สามไฮ่นี่ก็ได้อยู่ดอกสัก 10 กว่าสอบคิดว่า <laughs> ลงบ่หลายเพราะว่าบ่ได้เน้นข้าวเจ้าครับ เน้นข้าวเหนียว นี่แหละครับ ก็สิสุดนี่ล่ะพี่น้อง ข้าวลีและก็ข้าวเขี้ยวงู ซึ่งก็เป็นข้าวเหนียว เราเฮ็ดไว้เพื่อกินครับ เพื่อรับประทาน บ่ได้เน้นขาย เฮ็ดนานี่เฮ็ดปีละเทื่อ กินข้าวนี่กินซุมื้อ ต้องเต็มที่กับเขา นี่แหละครับ แปะๆ กับกอไผ่นี่แหละ อันนี้ก็เป็นแดนนาของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แดนนาของอีกฝั่งหนึ่ง อีกเจ้าหนึ่งว่าเถาะไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาอัปเดตการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ตั้งแต่เริ่มเกี่ยวมากับวันที่ 14 ตุลาคม 2567 ก็ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ดอกพี่น้อง เพราะว่ายังรอข้าวเจ้าอยู่ เมื่อข้าวเจ้าแก่แล้ว ก็สิได้เก็บเกี่ยว ตากไว้อีกสัก 2 มื้อ มัดแล้วก็เก็บไปไว้ยุ้งไว้ฉาง หม่องที่เฮามุงบังไว้ เพื่อรอการเอารถมาสี สำหรับมื้อนี้ก็สิได้เก็บข้าวที่ตากไว้นะครับพี่น้อง ก็สิเอาตอกมามัดช่วงบ่าย เย็นๆ พุ้นน่ะ แดดร่มลมตกบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 5 โมงแลง 6 โมงแลงไปพุ้นล่ะครับ เดี๋ยวนี้ 6 โมงแลงนี่บ่ทันได้ค่ำเด้อ พอดีเย็นยามนั้น ขอบคุณความรัก ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่พี่น้องมีให้กับบ่าวมังกรน้อย อยู่ดีมีแฮงกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคๆ หมานๆ ถูกหวยรวยเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พุ้นเด้อพี่น้อง อโรคยาปรมาลาภา โรคภัยอย่าได้เบียดอย่าเบียน มีความสุขความเจริญ ทั้งหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญเจริญ ทั้งครอบครัวก็ให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ เงินไหลนองทองไหลมา ย่างไปทางใดก็ให้พ้อเงิน งวกไปทางใดก็ให้ได้พ้อทองเด้อพี่น้องเด้อ อโรคยาปรมาลาภา สทาโสตถี ภวันตุโว สำบายดีครับ